สวัสดีค่ะ พวกเรา 2AF7 ค่ะแต่วันนี้นะคะก็เห็นพวกเราโอ้โหแต่งตัวกันสวยเลยแต่ละคนนะคะ มาถ่ายปกอัลบั้ม 2AF7 Showcase นะคะเราก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยสไตล์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่างน้องต้นเนี่ยโอ้โห มาเต็มค่ะ วันนี้มาเต็มไหนพูดถึงสไตล์ของเราหน่อยสิคะว่าแบบในอัลบั้มเนี่ยของต้นเป็นยังไง
อ๋อสไตล์ก็คือเหมือนกับมาจากประเทศเกาหลีโดยตรงนะฮะอากาศหนาวนะครับ <laughs> ก็แนวสีดำฮะออกเข้มๆมีกลิ่นอายของความเป็นร็อกความเป็นป๊อปแล้วก็อินดี้แล้วก็เกาหลีนิดๆก็จะเป็นสีแนวผสมกันนะฮะ นี่ก็อันนี้จะเป็นออกเกาหลี อันนี้ก็จะแสดงถึงความร็อกนะฮะเป็นสีดำก็ว่าไป ครับผม อินดี้ก็นี่ไงฮะ มันต่างครับจากดำทั้งหมดแล้วก็มาเป็นเสือดาวไงฮะ ก็ ใช่ครับจะเป็นอย่างนั้น ชอบครับชอบครับรู้สึกล็อกๆก็เป็นแนวผมเองดีฮะ
เข้มอยู่แล้วแต่งตัวเข้มอีกโอ้โหหล่อเลย มาดูน้องสาวดิฉันดีกว่าค่ะเป็นไงคะสดใสเบาๆสมวัยค่ะ ยังไงบ้างคะน้องเกฟคอนเซปต์ของชุด
คอนเซปต์ชุดนะคะ ก็แบบเซ็กซี่นิดๆค่ะ แล้วก็ แบบ อินเตอร์เล็กๆค่ะ <laughs> อินเตอร์ยังไง
แล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะชอบค่ะ ก็ ชอบรองเท้าค่ะรองเท้ามันแบบ เท่ดีอ่ะ
งั้นพี่น้องปั๋มก่อนเลย โอ้โห วันนี้มาแบบ เปรี้ยวเปรี้ยวนี่เปรี้ยวกว่าคุณอีกนะแพ้นะวันนี้อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้ก็จะเป็นเสือค่ะ เป็นเสือเด็กค่ะ ก็แบบ เฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะเอาสิก็ ดีค่ะชอบค่ะสีสันสดใสค่ะ
แล้วปกตินี่แต่งตัวเสือแบบนี้ไหมคะ
ไม่เสือขนาดนี้ค่ะ
โอเค แต่ก็น่ารักสมวัยนะคะ ของตัวเองแล้วกันนะคะ ก็ชุดก็เนี่ยค่ะ จะเป็นลายตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแนว sweet rock นะคะ ซึ่งก็ดูเข้ากับใบหน้า เป็นคนเบาๆ ไม่ใช่ ก็คือปกติอาจจะดูแบบหนูดูมั่นใจดูแบบว่า อะไรแอบดุนิดนึง แต่ว่านี่เราก็มีชุดแบบน่ารักน่ารักสีสันสดใสนะคะ โดยเฉพาะรองเท้าเหมือนกันค่ะ ชอบมากโทษนะคะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าใส่สบายนะคะ เลิศมาก ซึ่งแบบว่า ดีไซเนอร์ของเราเนี่ยก็แบบเลือกสรรแบบว่าของสวยๆ งามๆมาให้เราได้ใส่ในวันนี้ แล้วก็เห็นแบบว่าถึงบุคลิกแล้วก็เอกลักษณ์ของแต่ละคนจริงๆอะค่ะ ค่ะสำหรับอัลบั้ม 2AF7 Showcase นะคะ ก็จะ ให้เห็นถึงศักยภาพของแต่ละคนตั้งแต่เราได้ไปเรียนมาในบ้าน แล้วก็พอออกมาเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าบุคลิกของแต่ละคนสไตล์เพลงก็จะค่อนข้างแตกต่างกันไปเหมือนกับที่ต้นเคยบอกว่ามันเป็น 12 อารมณ์ 12 แบบ 12 สไตล์เลยนะคะ ในอัลบั้มนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันนะคะสำหรับซิงเกิลเนี่ยก็น่าจะได้ฟังเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลัง ซุ่มทำอัดเสียงอะไรกันนี้อยู่นะคะ ก็เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้เนาะ
เดี๋ยววันที่ 30 ตุลาคมนี้นะฮะ จะมีจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่เมืองทองธานี Impact Arena ครับผม และในวันเดียวกัน อัลบั้มของเราจะเริ่มวางแผงในวันที่ 30 ตุลาคมนะฮะ
แล้วก็ตามเราไปได้อีกที่ภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังซิงเกิลของพวกเราก่อนใครเนี่ย ก็ต้องไปฟังกันที่ truemusic.com ค่ะ
ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะสำหรับอัลบั้ม True AF7 Showcase นะคะ แล้วก็กลางเดือนตุลาค่ะ วางแผงแน่นอนสำหรับหนังสือรุ่น AF7 นะคะ ที่ เขาเรียกได้ว่าอะไรอะรวบรวมภาพความประทับใจตั้งแต่ในคอนเสิร์ตนะคะกันอยู่ในบ้านแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของนักล่าฝันทั้ง 12 คนด้วย คราวนี้แหละค่ะก็จะได้มารู้จักนักล่าฝันทั้ง 12 คนจากปากของพวกเขาเองจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามนะคะสำหรับกลางเดือนตุลานี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรานะคะ True AF7 Showcase นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ 30 ตุลาคมค่ะ